หกชามมีจอดล้วนหนึ่งนะ
เดี๋ยวเลยเลย
เยอะไม่ได้น้ำน้ำเยอะ
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นร้านนายซุ้ยต้มเครื่องในหมูนะครับผมขายดีมากๆนะครับ ลูกค้าล้นโต๊ะล้นเก้าอี้นะครับแล้วก็นั่งอยู่ ยืนรออยู่ด้านนอกครับอีกเยอะนะครับทุกคนแล้วก็มีทั้ง แอปนะครับผมแก๊ปไลน์แมนนะครับมารับออเดอร์นี่คือเพียบเลยนะครับ นี่ครับผมขายดีนะครับ
มาต่อมาต่อ
มาจังหวัดนครสวรรค์นะครับทางผ่านแต่ว่าคนไม่ผ่านนะครับ
มาต่อ ใจด้วยพี่โน่ไปเถอะ ใจด้วย
เวลาเปิดนะครับคนตีสี่ถึง บ่ายสองนะครับราคาธรรมดาสี่สิบห้าบาท พิเศษห้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็มีแบบ น้ำแล้วก็แยกน้ำนะครับนะฮะ
ชิ้นชิ้นพอใจไม่ใส่หนึ่งไหม
ชิ้นเดียวสาม
ชิ้นพอใจไม่ใส่หนึ่ง
โอเคต่อเลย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 
อันนี้คือเขาขายตั้งแต่ตีสี่ถึงบ่ายสองนี่คือไม่มีหมดนะครับทุกคน มาเวลาไหนก็ได้กินนะครับก่อนร้านปิดนะครับทุกคน
โต๊ะที่ห้า
เนี่ยเขาไปแจกจ่ายลูกได้เลยมันหมูหกถุงเนี่ย
นี่นะครับเป็นเครื่องในหมูนะครับตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
เขาจะจ่ายได้ร้อยสิบบาทหกถุงเนี่ย
เป็นตับนะครับ
โอเคเรียบร้อยแล้ว เอาเขียนเขียนเสียบไปหน่อยเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
ครับผมอันนี้เป็น ซึ่งจีนะครับ
เล็กสองหมู
สองหมูพิเศษ
โต๊ะสุดท้ายเลยมาโต๊ะสุดท้ายเลย
สองหมูพิเศษทุกอย่างธรรมดาสาม แล้วก็ยี่สามต่อไปยี่สาม
เล็กเล็กเล็กเอาพิเศษแป๊บนะโต๊ะยี่สิบหกหกชามจ่อล้วนหนึ่งกลับกลับไปที่โต๊ะยี่สิบห้า ตับล้วนจ่อล้วน
เขาจะมีเป็น
เราจะกู้น้ำเยอะ
ผักลวกนะครับทุกคนสิบบาทแล้วก็ข้าวสวยนะครับผมห้าบาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อน
ที่เดียวสาม
โอเค
ชิ้นพอใจไม่
โอเคโอเคโอเคแล้วก็พิเศษสองจ่อล้วนหนึ่งแล้วก็สามมา
ไม่รู้ห่อไม่ผักจาสามห่อสองทุกอย่างหนึ่งพิเศษ
โอเค
มาเจอจานพิเศษชามธรรมดามาเจอ
แค่นั้นก่อนออกมาแค่นั้นมีเท่าไหร่มาก่อนดิ
เอาอันหน่อยเดียวก่อนนี้ จานพิเศษจานธรรมดา
สิบห้าครับร้อยยี่สิบ
ห่อไม่เลือกไม่ผักข้าวต้มแห้ง
อายุ ถุงโต๊ะห้าได้ยัง
ชี้ตับใจหนึ่งห่อไส้หนึ่งทุกอย่างหนึ่งอันนี้ช้อนสองมือเลย
ไม่ได้เป็นโต๊ะว่างไม่ได้เป็นโต๊ะว่างเลย
มายังอ่ะพี่โทนะจามายังอ่ะ
สั่งอะไรนะ
อันนี้สี่ชามตอนนี้สิบข้าวได้แล้ว ทุกอย่างสี่ก่อนทุกอย่างสี่ก่อน
ทำทุกอย่างมาดูกันเร็วเดี๋ยวเจ๊เจ๊ไปนี่เลยเจ๊ อ่าได้ได้ครับ
เอาไว้ถ้วยเดียวให้เด็ก
เด็กเอาอะไรเด็กเอาอะไร
เด็กช่อล้วนค่ะไม่ใช่ผัก
เจ๊เจ๊เจ๊ทำจบเลยไม่ใช่ผักให้ช้ากว่านี้ อ่าเดี๋ยวเราแป๊บเพื่อนเดี๋ยวทำให้ครับ จบเลยไม่ผัก
หมายถึงว่าเหลือแต่ชามพิเศษนะพิเศษก็ได้ ขอใบป้าส่งตาม ไม่ต้องใส่ผัก ส่งตามใบใบก่อน ค่ะ เอาข้าวค่ะ
ใส่ถุงทานที่ครับ
นี่นะครับเป็นร้านนายซุ้ยต้มเครื่องในหมูนะครับเฮียครับ
เอาเลยครับ ครับ
เปิดขายมากี่ปีแล้วครับที่เนี่ย
อ๋อเจ็ดสิบปีแล้วครับ
ครับผมเปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อตีห้าถึงบ่ายสอง
ครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอ่าอะไรครับตลาด
ตลาดวัดโพ
ตลาดวัดโพนะครับผมครับผมวันนี้ต้องขอบคุณเฮียมากนะครับครับผม
ครับ ครับ